คนรวยอ่ะชอบเอาเปรียบมันเกิดจากการกระทำก็รวยกว่าคนพื้นที่ชีวิตเราทำไมจนลงจนลงเราต้องเปลี่ยนตัวเรามันฝังไปในหัวทุกคนอยากเกิดมาเป็นคนดีทุกคน
Okay, well, okay.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกับแจมอีกแล้วนะคะ Jamjoinin แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะไม่ได้พาคุณแจม สวัสดีค่ะทุกคน
กดไลค์เพื่อเก็บไว้ดูในครั้งถัดไป หรือกด subscribe เพื่อติดตามเราในคลิปใหม่ๆได้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกลับมาพบกับแจมอีกแล้วนะคะ Jamjoinin ซึ่งอันนี้ก็เป็น EP แรกนะคะที่แจมอยากจะทำในเรื่องของ Jamjoinin ฟิน Productive Life นะคะซึ่งแจมอยากจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะไปจอยอินกับชีวิตที่ได้พัฒนาตนเองให้เรานั้นดีขึ้นกว่าเมื่อวานค่ะ วันนี้นะคะแจมก็เลยจะมาเสนอค่ะทุกคน7สิ่งนะคะความเชื่อที่คนไทยเราเชื่อฝังหัวนะคะแต่คนจีนไม่ได้เชื่ออย่างนั้นค่ะซึ่งไอ้เจ้าความเชื่อเนี้ยมันส่งผลต่อชีวิตเราค่ะทุกคนสังเกตไหมคะว่าเวลาคนจีนอพยพตั้งแต่อดีตกาลแล้วใช่ปะเขาจะอพยพไปอยู่ที่ต่างๆใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นอินโดมาเลหรือว่ารวมถึงประเทศไทยนะคะแต่ทุกคนสังเกตอย่างหนึ่งไหมคะว่าไม่ว่าคนจีนจะไปอยู่ที่ไหนก็รวยกว่าคนพื้นที่ของเขาค่ะ ทำไมเนาะอะไรอย่างเงี้ยไอ้เจ้าความเชื่อหรือว่าความคิดที่มันถูกฝังหัวเหล่านี้ค่ะมันส่งผลต่อการกระทำและการกระทำมันส่งผลต่อผลลัพธ์ในชีวิตเราผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือชีวิตเราทำไมจนลงจนลงกว่าเดิมแต่พวกคนจีนนะคะอพยพไปอยู่ที่ไหนเขาก็รวยกว่าเดิม จริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนอะถูกเกิดมาเหมือนผ้าขาวจริงๆนะคะคือเราไม่ได้มีการแต่งแต้มเติมสีเติมสารอะไรเข้าไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเติบโตหรือว่าการเลี้ยงดูรวมไปถึงวัฒนธรรมต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยแหละค่ะมันคือสีต่างๆที่จะแต้มไปในผ้าขาวเหล่านั้นและผ้าขาวก็เลยเปลี่ยนไปเป็นผ้าสีซึ่งก็คือเราทุกคนที่ถูกเติบโตขึ้นมาใช่ไหมคะทีนี้แจมก็เลยจะมาเสนอแนวคิดค่ะว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเราตั้งแต่ความคิดที่แบบฝังอยู่ในหัวเราตั้งแต่เด็กๆทำให้เราอะมีชีวิตที่จนลงจนลง ซึ่งไอ้เจ้าความคิดพวกเนี้ยก็ควรจะแบบกำจัดมันออกไปจากชีวิตค่ะทุกคนเราไม่ควรเก็บมันไว้7สิ่งที่คนจีนเชื่อนะคะแต่คนไทยไม่ได้เชื่ออย่างนั้นและเป็นเหตุผลที่ทำให้คนจีนรวยขึ้นรวยขึ้นค่ะ สิ่งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆอ่ะจะเป็นเหมือนแจมไหมนะ แต่ว่าแจมเติบโตมาในครอบครัวคนไทยที่จะถูกฝังหัวมาว่าคนรวยอ่ะชอบเอาเปรียบชอบโกงกิน ขี้โกงเจ้าเล่ห์หรืออะไรใดๆ ซึ่งไอความเชื่อเหล่านี้มันฝังไปในหัวใช่ไหมคะว่าคนรวยอ่ะเอาเปรียบ
คนรวยนิสัยไม่ดีขี้โกง ซึ่งมันก็คือการตีความไปถึงคำว่าเป็นคนไม่ดี
มันก็เลยฝังในหัวเราค่ะ แล้วเราก็ไม่อยากเป็นคนไม่ดีทุกคนอยากเกิดมาเป็นคนดีถูกไหมคะ ทีนี้เราก็จะไม่เป็นคนรวย คือสิ่งนี้ค่ะที่มันทำให้เราอะไม่รวยสักที แต่อยากจะบอกค่ะว่าคนจีนไม่ได้เชื่อแบบนั้นเลยค่ะ เขาเชื่อว่าความรวยอะมันเกิดจากการกระทำมันเกิดจากการแบบว่าเอาแรงออกไปค่ะเราไม่ได้ไปขโมยเงินใครจนรวย มันเกิดจากการค้าขาย ซึ่งค้าขายมันคือการแลกเปลี่ยนกันค่ะ แลกเปลี่ยนระหว่างเรามีสินค้า ลูกค้าต้องการสินค้าของเราก็เอาเงินมาแลกเปลี่ยนกัน ก็แค่นั้น คือเราไม่ได้ไปโกงใครมา ข้อที่2นะคะ เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องบนโต๊ะอาหาร พูดถึงเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องบนโต๊ะอาหารเนี่ย อันนี้คือเป็นสิ่งที่สังคมไทยค่อนข้างปลูกฝังมาใช่ไหมคะว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องที่แบบว่าเราควรเก็บไว้ เราควรแก้ปัญหาชีวิตของเราด้วยตัวเราเองอะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆแล้วอะค่ะคนจีนไม่ได้คิดแบบนั้นเลย เรื่องเงินเป็นเรื่องของครอบครัว เป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องปกติที่เราเอามาชิดแชทคุยกันบนโต๊ะอาหารได้อะค่ะ รวมไปถึงเรื่องราวของแบบธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเอามาเฮ้ยเอาธุรกิจมาปรึกษาพ่อตอนนี้มันเป็นแบบนี้นะ เอามาปรึกษาให้เล่าให้ลูกฟังหรือว่าสอนลูกในตอนกินข้าวก็ได้ว่าแบบเนี่ยตอนที่พ่อนะก็คือทำแบบนี้มุมมองมันเป็นแบบนี้หนังสือเล่มนี้ดีจังเลยเนี่ยลองไปอ่านนะทำยังไงให้รวยอะไรเงี้ยคือเป็นเรื่องที่แบบทุกคนคุยกันเป็นเรื่องปกติไม่ได้ต้องเอามาแอบคุยหรือว่า คุยเฉพาะสังคมที่เราคุยได้หรือว่าปิดอะไรแบบนี้ค่ะไม่มีเลย
คือไปกินน้ำมาหิวน้ำมาก
ข้อ3นะคะ อย่าทำธุรกิจกับเพื่อนสนิท เพราะวันหนึ่งจะทะเลาะกันและเลิกคบกันเพราะธุรกิจ ตอนเด็กๆอ่ะแจมเคยถูกสอนแบบนี้นะ คือครอบครัวแจมก็สอนนะว่าแบบเฮ้ยเป็นเพื่อนกันอ่ะดีอยู่แล้ว คือมันคือเพื่อนคือความบริสุทธิ์ไม่ต้องแบบว่าเอาไปทำธุรกิจกันหรืออะไรใดๆให้มันทะเลาะกันแล้วก็เสียเพื่อนไปเปล่าๆอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งสังคมคนจีนเขาไม่ได้มองอย่างนั้นค่ะ บอกแล้วว่าเขามองว่าเรื่องธุรกิจหรือว่าเรื่องเงินมันเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่อง normal ที่ทุกคนต้องทำเรื่องหาเงินอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นยิ่งทำธุรกิจกับคนที่สนิททำกับคนที่เราไว้ใจอ่ะจะยิ่งดีค่ะ เพราะว่าคนเรามักสนิทกับคนที่คล้ายๆกันถูกไหมคะ ทัศนวิสัยหรือว่าความคิดมันไปในทางเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งเราเชื่อใจกันได้ถูกปะเพราะฉะนั้นควรทำธุรกิจจะได้แบบว่าไม่ต้องโกงกัน ไม่ต้องไปหาคนอื่นที่จะมาทำธุรกิจเอาคนใกล้ตัวเนี่ยแหละ ข้อที่4นะคะ คนไทยมักจะเชื่อว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตค่ะ พอเงินมันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตแล้วอะเราก็จะไม่พยายามหามันถูกปะเหมือนเราแบบฝังในหัวไปแล้วอะทุกคนว่าแบบเงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตเรานะเราความสุขที่ใจหรืออะไรใด ๆ ก็ตามมีค่ามากกว่าเงินความสัมพันธ์เพื่อนมีค่ามากกว่าเงิน คนเราอะอยากมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเราอยากหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองพอคำตอบออกมาพอพ่อแม่หรือว่าสังคมสอนเราว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตแล้วเราจะไปพยายามหามันไงเราก็ไม่พยายามหามันเนี่ยแหละค่ะเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เราอะไม่มีเงินกันข้อ5นะคะ คนทำธุรกิจเป็นพวกขี้โกง คือความคิดเนี้ยค่อนข้างจะฝังหัวเหมือนกันนะว่าคนทำธุรกิจอะรวยได้จากการโกงได้เงินมาจากการหลอกคนอื่นหรือว่าเจ้าเล่ห์มาบ้างแหละทีนี้เราเป็นไงเราก็จะไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมนั้นเราก็จะไม่คบกับคนพวกนั้นพอเราไม่ได้เข้าไปอยู่ในสังคมนั้นนะคะเราก็จะไม่รู้ค่ะว่าหลักการที่เขาอะหาเงินอะคือเขาทำกันยังไงเราก็จะเปลี่ยนตัวเองมาคบกับคนที่จนแทนชีวิตมันก็จะจนจนจนต่อๆกันไปแบบนั้นนะเนาะทีนี้ก็คืออยากให้ทุกคนลองเปลี่ยนนะมาต่อกันที่ข้อ6ค่ะ คนไทยเนี่ยเวลาเพื่อนทำธุรกิจอะไรจะไปซื้อของเพื่อนใช่ไหมคะแต่กลับบอกว่าอะไรคะ ลดให้หน่อยสิอุ้ยเพื่อนกันน่ะแหมสนิทกันเพื่อนก็ต้องเลี้ยงดูครอบครัวป่ะเพื่อนก็ต้องเลี้ยงดู
ครอบครัวปะ
คนจีนไม่ได้เชื่ออย่างนั้นเลยค่ะยิ่งเป็นเพื่อนกันนะคือคุณน่ะตรวจสอบไปแล้วถ้าคุณอยากจะซื้อของเขาของทุกอย่างสินค้าทุกอย่างมันมีต้นทุนของมันค่ะทุกคนมันขายคุณภาพของมันอยู่แล้วอะคุณคิดมาแล้วว่าแบบคุณอยากซื้อร้านนี้คุณต้องการของในคุณภาพหรือว่าคุณภาพเท่านี้แล้วคุณจะไปขอเขาลดราคาเขาก็มีต้นทุนของเขาเพื่อนก็ต้องดูแลครอบครัวถูกไหมเราจะมาบอกว่าเฮ้ยแกแบบสนิทกันลดให้หน่อยสิคือสนิทกันมันเกี่ยวอะไรกับการลดให้หรอไม่เห็นจะเข้าใจเลยเราต้องสนับสนุนเพื่อนสิถูกไหมเพื่อนทำมาหากินนะเราจะไปขอเพื่อนลดอีกมันไม่ใช่เรื่องข้อที่7ค่ะ ชีวิตเราชะตาฟ้ากำหนด สิ่งนี้นะคะบอกเลยว่าคนจีนไม่ได้เชื่อค่ะอาจจะมีบางกลุ่มนะคะที่เชื่อบ้างแต่เชื่อว่าไม่ได้เอามาใช้ 30% เกิน 30% ของชีวิตแน่นอนคนจีนจะเชื่อว่าชีวิตเราเรากำหนดชีวิตเราเรากำหนดด้วยมือเราเรากำหนดด้วยแขนขาของเราค่ะทุกคนคืออยากรวยก็ต้องทำอยากรวยไม่ใช่แบบรอพ่อแม่รวยถ้าพ่อแม่รวยนะก็รวยไปแล้วหรือว่าคนไทยมักจะชอบพูดว่าก็เราอะมันเกิดมาจนไงมันก็เป็นแบบนี้ก็คือถ้าคิดแบบนั้นนะมันก็จะจนอยู่แบบนั้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเราจะชอบไปสังเกตใช่ไหมคะว่าคนรวยเนี่ยมักจะมีลูกลูกเขาก็จะรวยเขาก็เลยแบบรวยรวยกันไปทั้งตระกูลอะไรแบบเนี้ยแต่เราอะมองแค่ผลลัพธ์ของเขาค่ะหากเรามองไปลึกๆนะคะว่าเฮ้ยทำไมคนรวยเวลามีลูกลูกเขาถึงรวยมันไม่ใช่ว่ามรดกที่เขาให้ลูกเขาจะไม่ต้องหาเพิ่มแล้วก็แบบนอนเฉยๆก็อยู่ได้ธุรกิจทุกธุรกิจที่เขาสร้างขึ้นมาค่ะมันมีวันขึ้นมันก็มีวันลงของมันแต่สิ่งที่คนรวยสอนลูกอ่ะก็คือ ความสามารถค่ะ สอนเรื่องความคิดที่แตกต่างกันที่ทำให้ลูกเขาอะสามารถหาเงินได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ในขณะที่คนจนทำไมพ่อแม่จนลูกก็จน เพราะว่าก็พ่อแม่ยังไม่รู้เลยว่าจะไปหาเงินจากไหนแล้วลูกอะคะจะเอาอะไรไปสอนลูกแล้วลูกจะรู้ได้ไงว่ามันหาเงินจากไหนทีนี้ ลูกก็จนไปอีก เราก็เลยมองภาพรวมไปว่าเฮ้ยคนรวยอะเออก็รวยแล้วนี่เออเพราะว่าเธอรวยเพราะว่าพ่อแม่เธอรวยมันไม่ใช่ค่ะ จริง ๆเขาก็รวย เพราะว่าเขามีความรู้ในการไปต่อยอดความรวยของเขา มันไม่ใช่ชะตาชีวิตแต่มันคือสิ่งที่เราไขว่คว้าได้ค่ะ โลกเนี้ยมันกว้างแล้วอะทุกคนโลกของข้อมูลข่าวสารมันเข้ามาแล้ว และเนี่ยคือสิ่งที่เราควรเลียนแบบคนจีนค่ะ ไม่ว่าเขาจะไปอยู่ประเทศไหนสังเกตนะเขาก็จะสอนให้ลูกหลานเขาหาเงินได้ตลอด เพราะฉะนั้นชะตาชีวิตมันไม่ได้กำหนดเราขนาดนั้นแล้วค่ะ เราต้องกำหนดชีวิตเราด้วยตัวเราเอง จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างกับ 7 สิ่งนะคะที่คนจีนเชื่อแต่คนไทยไม่เชื่อ อันนี้ก็บอกก่อนเลยว่าเป็นประสบการณ์ของแจมนะคะ ที่ได้อยู่กับคนจีนแล้วก็เทียบกับครอบครัวของแจมนะคะ ที่เติบโตมาเป็นแบบสไตล์ครอบครัวคนไทยนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ ใครที่เกิดมาในครอบครัวคนจีนแต่ว่าไม่ได้คิดแบบนี้หรือว่าเฮ้ยฉันก็เป็นคนไทยนะทำไมพ่อแม่ฉันสอนเหมือนแบบคนจีนเลยอะไรแบบนี้ค่ะ เอามาแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้นะคะแจมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะ ว่าเออส่วนใหญ่แล้วค่ะ คนที่โตมาในครอบครัวจีนคือเขาสอนแบบนี้จริงหรือเปล่า หรือว่าครอบครัวไทยเขาเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่า อย่าลืมเอามาแชร์กันนะคะ ใต้คอมเมนต์นะ สำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะ ในช่องของ Jamjoinin Fin Productive Life นะคะ คลิปหน้าจะพาเพื่อนๆไปฟินกับ Productive Life ชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของอะไรนะคะ อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันไว้ได้นะ บ๊ายบาย โอเล่มาก